ว่าวสองห้อง เอ้ย
ว่าวจุฬา
ว่าวจุฬาเอาว่าวจุฬา2 เมตรลงครับ ให้ลงให้ได้เว้ย ลงให้ได้ดิเว้ย เอาม้วนได้ก็ม้วนเลยม้วนได้ก็ม้วนไป เออ นั่นแหละเจ้า เอาลงให้ได้เลยเว้ยว้าวว้าวว้าว เอ้ยโซโล่เดี่ยวดู มืออะ เออ นั่นแหละทำไป <laughs> 2 เมตรครับ ตอนวิ่งไม่ได้ถ่ายครับ ต้องเอาวิ่งขึ้นช่วยกันครับ ครับ อย่าเกิน ตัวนี้ติดถุงปูนนะครับ สนู อยู่ไปปลายปีก <laughs> วิ่งดูวิ่งดู วิ่งวิ่งแล้วไหม <laughs> เอาไอ้บอส มึงปล่อยลงแบบนั้นไม่ได้ เฮ้ย ไปดิ บอกไอ้ท่านะ ไปดึงว่าวออกจากขี้ดินดู
แดงเลย
แดงไปดิ แดงไปดิ
อย่าโชว์เล็บอย่าโชว์เล็บ อื้อ เจ็บเลย
พี่ไม่เป็นไร พี่หน่อยเดียว
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
แม่งดึงแรงสุดท้ายเลยตอนนั้นเดินมา
<laughs>
แล้วมันเอาขวบไปแล้ว
เออ วางลงวางลงวางลง พักเบรกก่อน
เออเห็นข้อความจริงใหญ่แล้ว มาถูกของแท้ใหญ่กว่าอีก
เห็นบอกจริงมันไม่ค่อยใหญ่ขนาดนี้เลย
เออ